เดี๋ยวก็เดี๋ยวไอ้ไอ้มาปั่นด้วย แล้ว
น้ำผลไม้ปั่นก็เลยไอ
เป็นสีรุ้งเลย
สีลุ่งตัวเอง
สี ใช่
โอ้
เป็นสีชมพูเลย
มันไม่หายสักเตือ
ปอนะหน้าเป็นคนถอด ทำไมคนปั่นกับแม่ ใช่ไหม เราไม่ได้ว่ายน้ำกับน้องเหมยอ่ะ แล้วพรุ่งนี้ได้ว่ายอ่ะ
ไหน
ปอน่ะ
ทำงานก่อนเหนื่อยแล้วลูกเว้ย
แต่เนื้อจะเป็นสายยกปุ๊บ
พรุ่งนี้ทำไมเราถึงไม่ได้ว่ายน้ำลูกบอกพ่อเหรอ
พรุ่งนี้สระเขียว
พรุ่งนี้สระเขียว <laughs> พรุ่งนี้น้องเหนือต้องตื่นตอนเช้ามาใส่บาตร แล้วเราต้องซักผ้าชุดว่ายน้ำด้วย ใช่ไหมพรุ่งนี้เราจะงดว่ายหนึ่งวัน ใช่ไหมครับ
ก็ของใส่บาตรเตรียมล่ะ
อ่า เตรียมแล้วครับ
เตรียมละ
โอ้
บอกแล้วเตรียม
อุ้ยนี่ ก็เปิ้นหามมาได้